สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ต้อนรับเข้าสู่รายการซูซูกิเดอะคอปเอ็นนะครับสนทนาประสาเด็กหงส์
ครับ
วันนี้อยู่กับเราสองคนผมหน่องแอนฟิล
อ่ะผมเจมส์แปดริ้วครับ
โอเค นี่มีมุกนะพูดผิด
<laughs> ทำทำไมเอาของของผมไปเนี่ย
พูดผิดเลย ผมเอาใหม่ผมหน่องแปดริ้ว
<laughs> อ่ะผมเจมส์แอนฟิลด์ครับ
โอเควันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมนะ
ครับ อ่า
ที่ Liverpool โอ้โห
ครับ
หักดาบเนี่ยใช้หักดาบหรือหักด่านดี
เออหักดาบหักดาบ
หักดาบ
ครับ
ฉายาเขาดาบคู่ใช่ไหมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
ดาบคู่ครับ อืมใช่
ลิเวอร์พูลบุกชนะ
ครับ
สองศูนย์
อืม
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Body Bag เลซูกาหอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
ถ้าดูเฉพาะผลนะสุดยอดแต่ถ้าดูเฉพาะอ่ะถ้าดูรูปเกมไปด้วยเนี่ย
ดี โอ้ยครับ
มี
อึดอัดมากครับ
มีมีความ อึดอัด
ใช่
ผสมเหนื่อยนิดหน่อยนะ
โอ้โห จริง ๆ มันใจหายใจคว่ำตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ <laughs> จังหวะของแม็กอลิสเตอร์เนี่ย
เออใช่ใช่
อือหือครับ เกี่ยวจังหวะแรก
อืม
เหยียบซ้ำจังหวะสอง
อืม
ควักยากเหลือเกิน
ไซมอนฮูเปอร์ใช่ไหม
ใครฮะ ใครฮะ
ไซมอนฮูเปอร์
คนนี้ คนนี้นี่อื้อหือนะ นะครับ
นะ มันต้องต้องช็อตแบบนี้เจมต้องช็อตแบบเหยียบเหยียบโดนบอล
อืม ครับ
แล้วถลายลงไปย่ำไง
อ๋อ อย่างนั้น
อันนั้นอ่ะ
อันนั้นต้องแดง
แต่นั้นเขาก็ไม่ได้ควักนะเขาควักแค่เหลืองแต่มันมี
อ่า อ่าแล้ว วีอาร์
มีอย่างร้อยไปดูดีๆย่ำลงไปนะ
<laughs> เออ
อาจจะโอเคเขาอาจจะมองที่ที่เจตนาเจมต้องต้องต้องมองอีกมุมหนึ่งเพราะว่าเป็นจังหวะที่
ครับ ใช่ อืม
วินิซิอุสซูซ่าใช่ไหม
ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นอุบัติเหตุอ่ะเป็นเป็นจังหวะที่ไม่ได้ตั้งใจ
อ่า อืมอืม ครับ
เป็นจังหวะที่แม็กเซอร์ล้มลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเหมือนเขาก็
อืม
วางเท้าลงไปพอดีแล้วย่ำลงไปที่หัวเข่า
อ่า ตอนนั้นเนี่ย อื้อหือเพราะเราเพิ่งเสียมาติฟไปใช่ไหม
อืม
เราก็โอ้โหยังไงเนี่ยจะยาวไหม จะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้โหใช้เวลาพักใหญ่นะ
ใช่ฮะประมาณสี่ห้า
แล้วก็
นาทีนะ
ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ซึ่งซึ่งภายหลังคล็อปเปิดเผยว่าต้องเย็บนะ
อืม ครับ เย็บสามสี่เข็มนะ
มันมีแผลที่บริเวณหัวเข่า
ครับ ครับ
ต้องเย็บ
อืม
แล้วก็เล่นต่อไปจนจนถึงช่วงต้นครึ่งหลังใช่ไหมเจมส์
อืม ใช่ครับก็
แล้วแผลที่เย็บอ่ะมันปริออก
อืม ใช่
พอแผลมันปริคือเหมือนเหมือนเย็บแล้วมันเอาไม่อยู่เนี่ยก็ต้องออกอะเจมส์เพราะถ้าเกิดเล่นต่อเนี่ย
อืม ครับ
มันสุ่มเสี่ยงต่อการเจ็บหนักแล้วก็
อืม
เลือดอาจจะไหลไม่หยุดด้วย
เล่นไปได้หนึ่งชั่วโมง
อ่าก็ก็เปลี่ยนออกอันนั้นคือประเด็นที่ที่ เด็กหงก็เสียวนะแมคคาลิสเตอร์ซึ่งเมื่อ
ใช่ ครับ
เมื่อ เมื่อวานเนี้ย
อืม
เป็นเกมที่แฟน Liverpool บอกว่าเอออยากเห็นมานานแล้ว
อ่า
กลางสามคนเนี้ยใช่ไหมเจมส์
ครับ โซโบสไล
วาตารุเอนโดเล่นเบอร์หก
อ่า
โซโบไซกับแมคคาลิสเตอร์เล่นเบอร์แปด
แม็กอลิสเตอร์ ครับ
อ่า
อ่า ก็เป็น
แต่พอเล่นไปได้ไม่กี่นาทีอะ
ครับ
ทำท่าจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมยังดีที่ได้ดูจนถึงหนึ่งชั่วโมงของเกม
<chuckles> หนึ่งชั่วโมงสำหรับแม็กอลิสเตอร์
สามประสานแต่ถามว่า ดูดีไหมยัง
อืม
อันนี้ต้องต้องมองในแง่ของความเป็นจริงเลย
ครับ แต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องให้เครดิตของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ
ถูก
อ่าก็
ถูกต้อง
ก็บอกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ย มันเหมือนมันมีน้ำทิพย์ชโลมใจ
อืม
ทำให้ โอ้โห นักเตะเชฟยูทุกคนเนี่ยวิ่งแบบสุดๆจริงๆ อย่างที่คริสไวเดอร์บอกเลยนะครับ
ใช่คือเขาบอกว่าเขาก็ดูเกมช่วงหลังอะว่านักเตะเชฟยูเล่น
อ่า ครับ
คือเน้นรับอะแต่มันเป็นถ้าเป็นมือคือพิงเชือกอย่างเดียว
อืม ใช่
รอรอว่าเมื่อไหร่อาวุธคู่ต่อสู้จะจะเข้าจุดโฟกัส
ครับ อืมอืม
เขาบอกว่ามันต้องมีตอบโต้บ้าง
ครับ
คือรับแล้วก็ต้องมีขืนบ้างมีมีโต้บ้างมีเข้าสกัดแล้วเขาทำจริงๆแล้วลูกทีมของคริสไวเดอร์ตั้งแต่นาทีแรกเลยแบบเคลียร์บอลปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ถึงเนื้อถึงตัวเล่นหนักตลอด
เอาเลยครับ
เออ
แย่งบอล
ใช่
นี่คือชัดเจนเลย มีภาษากายที่ชัดเจนเข้าไปแล้วพยายามสร้างความกดดันให้กับผู้เล่น
ใช่
Liverpool ในจังหวะครองบอล
ใช่แล้วก็เข้าหนักเข้าหนักใช้คำนี้แต่ว่ามันก็เป็นการหนักหนักในเกมก็ว่าอย่างนั้นแหละเออ
อืม ครับเข้าหนัก อืม หนักในเกมหนักในเกม อืม
อ่าแต่ว่า Liverpool ก็ก็มาปลดล็อกได้จากลูกเตะมุม
ครับ ฟาวไหมครับ
โอ้โหมันก็
นะ
ในมุมใครอ่ะในมุม Liverpool อ่ะก็บอกว่าก็เป็นจังหวะที่วิ่งวิ่งแล้วเบียดกันไปใช่ไหม
อืม อะไร ใช
แต่ถ้าในมุมของเชฟยูเขาบอกว่ามีการบล็อกจังหวะการวิ่ง
่ มันเหมือนมี body check นิดๆอ่า
นิดๆไงเออทีนี้ผู้ตัดสินก็ให้เป็นประตู
ครับ อืม
ทีนี้ process ของการตัดสินนะเมื่อผู้ตัดสินในสนามเนี่ยเขาให้เป็นประตูเนี่ย
ครับ อืม
วี เอ อาร์ เขาเช็คนะ
ครับ
แต่ว่ามันต้องแบบ clear obvious เจมว่าว่ามันมีมันมีการทำฟาวล์จริงๆไง
อ่า ครับ
คือถ้าดูแล้วมันก้ำกึ่งเนี่ยมันก็ต้องปล่อยอันนี้เราไม่ได้พูดในแง่ว่าเราเข้าข้าง
อืม อืม
Liverpool นะอันนี้คือกระบวนการในการตัดสินเป็นแบบนี้
ใช่
ถ้าเกิดฮูเปอร์เป่าว่าว่าฟาวล์นะ
อืม ครับ อืม
วี อาร์ เช็คแล้วก็อาจจะต้องตามนั้นนะว่าฟาวล์ทีนี้เขาผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์จริง
อืม อืม อืม
ต่อหน้าต่อตาแล้วเขามองว่ามันไม่ฟาวล์แล้วทีนี้
อืม
วี อาร์ มันก็มีหน้าที่แค่มาเช็ค
เช็คแล้วก็ดู
ว่ามันผิดพลาดชัดเจนไหมใช่ไหมเจม
มันไม่เคลียร์นะนะครับ
เออมันมันก้ำกึ่งมาก
มันมองเป็นฟาวล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
อืมแต่ถ้ามองว่าเป็นจังหวะที่วิ่งแล้วเบียดกันไปธรรมดาอีกคนนึงล้มอีกคนนึงไปต่อเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ไม่ฟาวล์ถูกไหมเจมแต่ถ้ามองว่าแบบ
ใช่ใช่ อืม
มีการเหนี่ยวมีการขัดขามีมีการยืนแบบบล็อกไว้อะไรเงี้ย
อืม ครับ เอา บล็อกไว้งี้นะฮะ
เออ
ก็อาจจะเป็นลูกที่น่าเสียดายของ Liverpool ไป
ก็เอาเป็นว่าผู้ตัดสินฮูเปอร์ก็ก็ตัดสินไปแล้วแล้ว
ครับ
วีอาร์
อืม
ก็เช็คแล้วมันมันก็ผ่านไปตามนั้นไง
ครับ แล้วก็เป็นเวอร์จิลฟานไดค์นะครับยิงแบบเหน่งๆเลยโล่งๆเข้าไป
เออ อ่า หนึ่งศูนย์
ก็ Liverpool ต้องบอกว่าฉกฉวยนะครับ โอกาสจากลูกเตะมุมอันมากมายได้สำเร็จนะ
แต่ว่าเขาเขามีมีไอ้ไอ้ลูกหนึ่งศูนย์น่ะไอ้ฟาวไม่ฟาวมันกลายเป็นประเด็นรองนะ
ครับ อืม
เพราะว่าที่เขาไปโฟกัสอ่ะ
ครับ
ก็คือท่าทางในการเตะเตะมุมของเทรนต์เห็นไหม
อืม ครับ
โอ้แบบ
อืม
ถ้าเป็นวัยรุ่นยุคยุคเก้าสิบมาเจมทันมาที่แบบใส่แค่กางเกงหลุดตูดอ่ะที่มีการโชว์ร่องก้นอ่ะ
ครับ
ไม่รู้เทนตั้งใจหรือเปล่าเห็นเห็นอะที่แบบเป็นเป็นไวรัลอะ
เห็นเห็น มุมมุมธงทางด้านขวา
<laughs> นั่น
ผมบอกอื
จังหวะนั้นแหละเออจังหวะนั้นแหละได้ประตูเออเออ
ม อย่างนี้เลยเหรอเอออย่างนี้เลยเหรอนะครับ
เออถ้าใครผ่านยุคยุคเก้าสิบมาเจมยุคยุคที่เขาเรียกว่าทรงทรงอะไรฮะ
อ่า อ่า ไม่รู้นะกางเกงตัวใหญ่นะตรงห้อยๆหน่อย
เออแล้วเราเราต้องต้องจะใส่แบบว่า
แล้วเห็นบ็อกเซอร์
เออ
อ่าอ่าอ่าอะไรพวกนี้นะครับก็จะเห็นโอ้โหล่องกันย
เออ เออ เออเห็นเห็นร่องเห็นร่องเห็นร่องอ่า
งดงาม นะครับเออล่องอย่างเงี้ยจะเห็นบ่อยจังหวะที่เพื่อนลุกไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนจอทีวีไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยลุกขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เราจะเห็นกันบ่อย
เออ
<laughs> ก็มาแซวกัน
ก็กลายเป็นไวรัลไปเลยไม่รู้เทนตั้งใจหรือหรือว่าหรือว่าเผลอหรืออะไรก็ไม่รู้
ใช่ คงไม่หรอกครับเล่นฟุตบอลมันก็ต้องมีฉุดกระชากลากนะ
นะมีการขยับกางเกงอ่ะเออเออนั่นแหละลูกหนึ่งศูนย์แต่ว่าก่อนจะได้หนึ่งศูนย์นะมันมีจังหวะที่แบบ
อะไรเก่งอ่ะ ครับ
โจโกเมสเกือบจะสร้างงานให้ทีมนะ
ก็เขาเรียกว่าโจโกเหมือ <laughs> จังหวะยืนอยู่คิดอะไรไม่รู้จะล็อกนะครับ
จะล็อกจะล็อกคือแบบตอนนั้นเอ้ยเอาไงดีจะล็อกจะโยนจะจะพาบอลขึ้นหน้า
จะ อ่า แล้วเขาบีบเข้ามาแล้วครับ
โดนคาร์ลอนอาร์เชอร์ฉกไปดื้อๆเลย
ครับ แล้วล็อกจากขวาจะเข้าซ้ายเรียบร้อยครับก็เกี่ยวไปดีนะโอ้โหเพื่อนยังมาช่วยแล้วสุดท้ายก็เป็นตัวโจนะมาแก้ไขได้
เออ เรียบร้อยเลย อ่าแล้วมันก็เป็นจังหวะเซฟสำคัญของควินเคเลเฮอร์นะเป็นเซฟที่เรียกความมั่นใจแต่นั่นคือครั้งเดียวนะ
อืม อืม คิวิเคเลเฮอร์อ่าใช่ ครับ
ที่
อืม
เชฟยูเนี่ย
ครับ
มีโอกาสได้ประตูแล้วก็เนี่ยเข้ากรอบ
ใกล้เคียงที่สุด
shot on target แค่ครั้งเดียวจากเจมแม็กเอที
อืม ใช่ ใช่ ครับ
นะครับก็รอดไป
อืม
แล้วก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำ
ครับอืม
ซึ่งมันก็เป็นการหยุด
อืม
สถิติที่ค่อนข้างจะย่ำแย่เพราะว่าหกเกมหลังสุดในลีกที่
ครับ อืม
Liverpool ไปเยือน
ครับ
เสียประตูก่อนทุกนัดไงเจมเมื่อคืนนี้จังหวะที่
ใช่ อืม
น้องโจทำอย่างนั้นพี่คิดว่าเอาอีกแล้วนะเจม
<laughs> จะสร้างงานสร้างรายได้อีกแล้ว
โอ้ถ้ามันโดนก่อนเนี่ยมันต้องยิงสองลูกนะเพื่อได้สามแต้มอ่ะ
อ่า แล้วดูเชฟยูวิ่งดิโอ้โหใช่ไหม
เออ แล้วพอมาได้ประตูหนึ่งศูนย์มันก็โอเค
ครับ อืม
ปลดล็อกแต่ว่าที่มันดูอึดอัดคือลูกสองไม่มาทันทีเจม
ใช่ครับต้องยอมรับว่าเขาเล่นเกมรับดีนะครับแล้วก็วิ่งถึงต่อทำให้กลางของเราเนี่ยมันเจาะไม่ได้ครับตรงกลาง
อืม อืม
เขาปล่อยพื้นที่ด้านข้างบอกอยากเล่นตรงด้านข้างเอาเล่นไปแต่ตรงกลางไม่ให้เจาะเลย
อืม ใช่ใช่
อืมแล้วข้างบนเนี่ยเขาติดตลอดเซนเตอร์เขาติดหน้าเราตลอดซึ่งมันทำให้เล่นค่อนข้างยากมาก
อืม ใช่คือคือมีมีโอกาสเยอะแต่มันก็ไม่ค่อยจะแจ้ง
ใช่ครับโอกาสไม่จะแจ้งอืม
มากนักนะครับก่อนจะไม่ได้ประตูที่สองเนี่ยมันก็ต้องนาทีเก้าสิบบวกสี่เลยวะ
อืม ใช่ครับอืม
เจ็บจากโดมินิก
ดาวินนูนเยส
โซโบสไล
เป็นคนเปิด
ใช่
ต้องให้เครดิตเขานะครับ
ใช่ใช่
อ่ะจังหวะนี้นี่มีการคุยกันอ่าก่อนหน้านี้ว่าดาวินนูนเยสเนี่ยเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
ใช่ใช่
ง่ายๆไม่เอายากๆทำ
ใช่เขาเรียกว่านูนเยสท่ายาก
อืม ถ้ายาก <laughs> คือจังหวะนั้นนะครับ
ใช่
คือถ้ามันไปอย่างสวยมาก
มันเป็นจังหวะที่เขากำลังจะกระชากไปแล้วนะ
ใช่
ใช่ป่ะ
<laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่ามันมันควรจะต้องผ่านนะ
เออ
แล้วก็ไปเลี้ยงติดดื้อ
ติดแจ็คโรบินสันมั้งใช่ไหม
ๆแจ็คโรบินสันทางด้านซ้าย
ใช่ป่ะ
<laughs> ทางซ้ายของเชฟยูนะ
เออ
แล้วก็ไปขโมยกลับมาผู้เล่น
เจเดนโบเกิล
ผู้เล่นเชฟยูดูเหมือนว่าเขาจะฟ้องว่าลูกนั้นมันลูกฟาวล์
ใช่ คือลูกเนี่ยมันก็เนี่ยเป็นเป็นลูกที่คริสไวเดอร์เขาก็คาใจกับการตัดสินของ
ครับ อืม อืม
ของฮูเปอร์เขาบอกว่ามองยังไงไม่ฟาวล์
อ่า ครับ อืมแต่ผมก็มองว่าไม่ฟาวล์นะ
อืม
ไม่ได้ว่าเป็นแฟน Liverpool นะ
อืม
เพราะว่าจังหวะของดาร์วิน นูเญซเนี่ยเกี่ยวบอลจริงๆนะอืม
ถูกทีนี้ก็อ่าที่นูเยอ่าที่ไวเดอร์บอกว่ามันต้องฟาวล์นะ
อืม
เพราะมันเป็นการเสียบมาจากด้านหลังไงอ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเราดูดูดูจากภาพช้าดูจากภาพนิ่งเนี่ย
อ่า อ่า อืม
มันก็เป็นการใช้คำว่าเกี่ยวแล้วกันพุ่งมาเกี่ยวจากด้านหลังแต่วินาทีที่เขาเล่นแบบนั้นนะพี่แบบเฮ้ย
ใช่ อืม อืม
โอ้ใจถึงมากเลยนะเพราะมันโดนไปเหลืองไปแล้วนะเจม
อืม อืม อืม
นูเนียโดนเหลืองไปแล้วนะที่ไปเตะบอลทิ้งอ่ะแล้วถ้าลูกเนี้ยผู้ตัดสินมองว่าเป็นการฟาวล์เป็นการเสียบแต่ด้านหลังเนี่ยมันเหลืองแดงทันทีนะ
เตะบอลทิ้ง อืม ครับ อืม อืม อืม
โอ้โหแต่ว่าใจถึงจริง
อ่า เพิ่งได้
เพิ่งได้เลยพี่วันเนี้ย
<laughs> ครับ
เกี่ยวกลับมาแล้วก็เปิดไปให้กับโซโบสไลน์
อ่า โล่งๆ เน้นๆเอาบอลลง
โล่งๆก็โอ้โหกว่าจะทำให้
อืม
เด็กหงอย่างเราเนี่ยได้รู้สึก
ครับ อืม
โล่งนะ
อ่า เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่อ่ะเออทำให้ทำให้ไม่สามารถละสายตาจาก
เก้าสิบสี่ อืม
จอทีวีได้เลยนะพ
ใช่ครับ
ี่เนี่ยใจอยากจะเปลี่ยนไปดูคู่อื่นใจจะขาดนะ
อยากไปดูคู่วิลล่าจังเลย
เออแต่มันห่วงคู่นี้ <laughs> ห่วงจนนาทีสุดท้ายเลย
<laughs> ครับ
ชนะ สองศูนย์ทีนี้กลับมาเนี่ยเมื่อวานเนี้ยคล็อปเอาจริงๆนะตอนลาออกมาเนี่ยเด็กหงบอกว่าเออมันต้องอย่างนี้ดิพี่พี่เห็นนะในโลกโซเชียลเนี่ยบอกเออเนี่ยคือสิ่งที่ที่มาถูกทางแล้วก็คือหนึ่งเนี่ยใช้เอนโดเล่นเบอร์หกใช่ป่ะเอามาคิสเซอร์ไปเล่นเบอร์แปด
อ่า อืม ครับ อืม ครับ อ่า
โซบไซเล่นเบอร์แปด
ครับ
แล้วก็เอากักโปมาเล่นเป็นเบอร์เก้าซึ่งมันเหมือนกับยุคที่ที่มี
อ่า ครับ เฟอร์มิโน่
อ่าเหมือนฟีมิโน่ใช่ไหมแล้วซาร่า
drop ตัวเราเองลงมาเอาบอล
อ่าซาร่าอยู่ขวา
ครับ
แล้วก็ดีอาร์อยู่ซ้ายมันเหมือนมันเหมือนยุคที่มีซาร่าฟีมิโน่มาเน่
ลูดิอัสอยู่ซ้าย มาเน่ ใช่อ่า
อ่า ข้างหลังเนี่ยก็โอเคเอาโจโกไม่สลับไปเล่นแทน
แบ็กซ้ายนะครับแล้วก็ฟันไดค์
อ่าชีมีการ์ดและคู่เซนเตอร์คู่นี้ใช่ไหม
อีบูโกนาเต้แบ็กขวาเทรนต์
เออ แต่ว่าถ้าดูจากรูปเกมมันก็ยังดู
ครับ อืม
ไม่ประติดประต่อแต่ต้องให้เครดิตเชฟยูด้วยบอลเปลี่ยนโค้ชใช่ไหม
อืม ครับใช่ อีบูก็มีจังหวะเหวอเหมือนกัน
เวอร์เวอร์
นะครับ เหวอเหมือนกัน
ก็เนี่ยอีบูก็
อืม
ก็จ่ายบอล
อืม
เสียเยอะ
ครับ
ใช่ไหมมีคนเดียวที่ได้ได้โดดเด่นนะเวอร์จิลฟันไดอีกคนที่ยังที่ยังแบบพึ่งได้ก็คือเทรนต์อาร์โน
อ่า ครับ อืม อืม อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากนะ
คือ
เอนโดครับ
เออเล่นดี
ผมว่าเขาเล่นดี
เล่นดีแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้เล่นเต็มเกมเลย
แล้วก็จังหวะ เอ่อ วิ่งหาพื้นที่เนี่ยทำได้ดี ถึงแม้ว่าเพื่อนจะไม่ได้ส่งให้ จะเห็นเลยนะครับว่ามันมีความกระตือรือร้นในการที่จะไปรับบอลเชื่อมเกม
อืม
เกมรับก็ไม่มีบกพร่อง มีจังหวะเสียบลูกนั้นนะที่เหลืองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็ทำให้ดูเหมือนว่า
อืม
เอ้ย จะเล่นยากหรือเปล่าใช่ไหมแต่เขาก็ทำได้ดีนะอืม
อืมอืมใช่ใช่ ใช่ คือภาพรวมเนี่ยชนะ สองศูนย์คลีนชีทแล้วก็ไปลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอล
ครับ อืม ครับ
เต็มตัวเลยเพราะว่าแมนซิตี้ก็สะดุดใช่ไหมกลายเป็นแอสตันวิลล่า
อืม สะดุดแพ้วิลล่าไปครับ
ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแต่ว่า
อืม
สถิติที่มันดูดีก็คือครองบอลเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ทั้งสองครึ่งเลยนะครับ
อ่าทั้งสองครึ่งเนี่ยดูเหนือกว่าแต่ว่าเกมก็ยังไม่ประติดประต่อ
ครับ อืม อืม
และนี่คือธรรมชาติของ Liverpool ในการเล่นเป็นทีมเยือน
ใช่ มันจะขลุกขลักแบบนี้ครับ
และเกมที่ดูเหมือนว่ามันจะง่ายๆมันมักจะไม่ง่ายนะอ่า
อืม ใช่เราก็เห็นตั้งแต่ไบรตัน ลูตันนะครับมาเนี่ย
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวตามกันต่อเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ไปเยือนอีก
อืม ครับ
เป็นบทพิสูจน์เลยไปเยือนทีมของปู่รอย
อ่า อ่า คริสตัลพาเลส
อ่า ใช่ใช่
พาเลสเพิ่งจะพังคาบ้านมานะศูนย์สอง
นี่แหละ แต่จริงๆอ่ะคล็อปบอกไม่ค่อยชอบเจอกับทีมแบบนี้หรอกทีมที่เพิ่งแพ้มาเนี่ย
อืม ครับ
มันมักจะมีแรงฮึดใช่ไหม
อืมมีแรงฮึดใช่ไหมอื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 มอ่ะ
เออเออ ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นเป็นวันที่ดูบอลแล้วแบบอึดอัดแต่สุดท้ายเนี่ยมัน
ครับ ประสบความสำเร็จ
เออ
อ่า
happy ประมาณนี้อ่ะ
ดีใจกับแฟนๆ Liverpool ด้วยนะครับ
นี่ก็คือก็
ตอนนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัว
ใช่นี่ก็คือเกมที่ Liverpool บุกชนะเชฟอยู่แบบแบบหืดจับ
อืม ครับ
สองศูนย์อ่ะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับคู่มือนักดูบอลนะ
อ่าครับ ครับ ใช่ครับก็มีทั้งพรีเมียร์ลีกนะครับ
อ่า
ลาลีกา กัลโช่เซเรียอา
อืม
บุนเดสลีกา กับลีกเอิงควบรวมกันในเล่มเล่มเดียวนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ทาง
อืม ครับผม
add ไลน์ Siamsport ช็อป
อืม
แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับฟุตบอลแมตช์พิเศษส่งท้ายปีตอนนี้เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมแล้วนะครับสำหรับศึกไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์
อืม
สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ Power by Meiji Yasuda นะครับ
อืม ครับ
ที่เมืองไทยนะครับโดยคอนซาโดเลซัปโปโรครับที่นำทัพมาโดยเช็คสุภโชคครับจะปะทะแข่งกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่
อืม
เก้า ธันวาคมที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับ
ครับ
บัตรราคาไม่แพงเลยนะครับ สามร้อย บาท สองร้อยหกสิบ บาท สองร้อยยี่สิบ บาท และ สองร้อย บาทนะครับแฟนบอลไทยรีบจับจองได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ครับ
ส่วนแมตช์ที่สองยังมีเวลาแต่ก็ต้องรีบ
อืม
plan นะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับเซเรโซโอซาก้าวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์นะครับเวลาแข่งจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจลีก ดอท ซี โอ สแลช เอเชียชาเลนจ์ นะครับแมตช์ฟุตบอลระดับคุณภาพเอเชียแบบนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับรายการดีๆสยามกีฬาเดลี่นะครับเจอกันเที่ยงตรงทุกวันทางออนไลน์ทาง
ครับ อืม
YouTube นี่แหละครับทางช่อง Siamsport นะครับ
ครับผม
เที่ยงตรง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับพบกับพิธีกร
ครับ
ตัวท็อป
อ่า
ของทาง Siamsport นะ
ครับ
คุณตังกุย
ใช่อ่า
ณัฐพลดำรงโรจน์วัฒนานะครับมีคุณต่อธีรพัฒน์
ดำรงโรจน์วัฒนานะครับ
แล้วก็มีสาวสวยอย่างน้องพิชชี่แล้วก็น้องกุ๊กกิ๊กด้วย
คุณพิชชี่ ครับผม
ก็ครบทุกเรื่องราวของกีฬาไทยและเทศฝากไว้ด้วยเที่ยงตรงจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้
ครับผม
เวลาของรายการซูซูกิเดอะค็อปเอ็นก็ หมดลงเท่านี้ก
ครั่บ
อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Suzuki นะครับ Triple Bonus Deal Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึงสามต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึงสามต่อต่อที่หนึ่งผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึงสองปีต่อที่สอง มอบส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนต่อที่สามมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณนะครับธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลก เสียเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงินสินค้าถูกเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง KBank นะครับได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพได้ที่ ไลน์ Official KBank Live หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรกที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัวในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปีเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นะครับ alpha volantis dot com ทาง YouTube youtube dot com at alpha volantis หรือโทรศัพท์ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หรือ Facebook Alpha Volantis
ขอขอบคุณ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยสุดๆต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าและแค่ สามสิบห้า แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ป๋องนี้ต้องลองเลย
เอาละครับนี้เราสองคนและทีมงานนะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ